สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้เราก็อยู่กับโปรแกรม Zoom Meeting นะครับ อ่ะหลายคนก็คงจะรู้อยู่แล้วนะครับว่านี่คือโปรแกรมอะไรนะครับ อธิบายสั้นๆแบบเข้าใจง่ายนะครับ Zoom ก็คือโปรแกรมประชุมออนไลน์นะครับสำหรับสื่อสารระยะไกล ที่เราสามารถใช้วิดีโอคอลหากันได้นะครับ พร้อมกับเครื่องมือสำหรับการนำเสนอผลงานในที่ประชุม เช่นการ share screen รวมถึงพวกระบบแชทและฟังก์ชันอื่นๆ อีกมากมาย ซึ่งวันนี้นะครับเรามีทริคเล็กๆ น้อยๆนะครับในการใช้โปรแกรม Zoom แบบขั้นเทพ ซึ่งก็จะมีอยู่ด้วยกัน เจ็ด อย่างนะครับ ใครที่ใช้โปรแกรมนี้อยู่นะครับลองจำแล้วนำไปใช้ ถึงเวลาลงสนามจริง คุณก็จะไม่บ้งการที่ประชุมแน่นอน เริ่มกันที่ทริคที่หนึ่งนะครับ การเปิดใช้งานห้องพักรอเพื่อความเป็นส่วนตัว ขึ้นชื่อว่าโปรแกรมประชุมทีมความเป็นส่วนตัวก็สำคัญ ถ้าอยู่ใครโพ่งเข้าห้อง meeting มาระหว่างที่เรากำลังคุยเรื่องสำคัญกันอยู่ มันก็ไม่ใช่ และถ้าเป็นคนที่ไม่รับเชิญเข้ามาก็จะยิ่งวุ่นวายกันใหญ่ ซึ่งโปรแกรม Zoom ก็จะมีตัวเลือกให้เราเปิดฟังก์ชันห้องรอพัก หรือ Waiting Room นะครับ เหมือนกับว่าถ้าใครเข้าห้อง Meeting ก็ต้องไปรอที่ Waiting Room ก่อน เพื่อให้ host กดอนุญาตถึงจะเข้ามาได้ เป็นการคัดกรองคนนะครับที่เข้าประชุมกับเราได้นั่นเอง และทริคต่อไปทริคที่ สอง ก็คือการตั้งค่าเริ่มต้นให้ปิดไมค์ไว้ก่อนเสมอ เวลามีการประชุมที่เป็นทางการนะครับ เราคงไม่อยากแสดงความบ้งออกมาโดยการลืมปิดไมค์ทั้งที่คุยโทรศัพท์อยู่ และคนในที่ประชุมก็คงมีหลากหลายอารมณ์นะที่เห็นเราทำเช่นนั้น ผมเชื่อว่าคงไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นแน่นอนนะครับ ทางแก้ของเรานั้นง่ายมาก แค่คุณเข้าไปตั้งค่าใน Audio นะครับ จากนั้นก็เลื่อนลงมาและติ๊กคำว่า Mute my microphone when joining a meeting แค่นี้นะครับ เวลาเข้าห้องประชุมนะ โปรแกรมก็จะปิดไมค์โดยอัตโนมัติทุกครั้ง ถึงเวลาพูดของเราเมื่อไหร่ค่อยเปิดไมค์โดยการกด Space Bar ค้างไว้ เพื่อใช้ Push to Talk เท่านี้เราก็จะดูเป็นมืออาชีพแล้วล่ะครับ ไปที่ทริคที่ สาม การเปลี่ยนพื้นหลัง แน่นอนครับความสนุกของการใช้โปรแกรม Meeting นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Microsoft Teams Google Meet หรือว่า Zoom หรือโปรแกรมไหนๆนะก็คือการเปลี่ยนภาพพื้นหลังได้นั่นเอง มันทำให้เรานะครับสามารถใช้ภาพต่างๆ มาแทนที่สภาพห้องของเราที่ไม่ค่อยจะน่าดูสักเท่าไหร่ โดยการเปลี่ยนภาพพื้นหลังในโปรแกรม Zoom นะก็สามารถคลิกเครื่องหมายลูกศรที่เมนูวิดีโอบนหน้าจอ และเลือก Virtual Background ตรงนี้ได้เลย ส่วนฟิลเตอร์นะฮะก็มีให้ใส่เยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ แถมเรายังสามารถเลือกภาพอัปโหลดรูปมาใช้เองก็ได้นะครับ เป็นไง Blackpink in your area ไหมล่ะ แต่ขอแนะนำว่าใช้อย่างระมัดระวังหน่อยนะครับ เพราะว่าอย่าเผลอเล่นตอนที่ประชุมกับหัวหน้าเข้าล่ะ เพราะมันจะดูไม่ดีเอามากๆ ไปกันต่อที่ทริคที่สี่นะครับ การใช้เอฟเฟกต์ปรับผิวให้เนียนวับ ทริคนี้น่าถูกใจสาวๆไม่น้อยนะครับ โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่เรา work from home อยู่บ้าน ก็คงไม่มีใครลุกขึ้นมาแต่งหน้าทำงานใช่ไหม ซึ่งบางทีนะครับเราก็มักเจอสถานการณ์ที่ไม่ตั้งตัวนะครับ เช่นหัวหน้าเรียกคุยผ่านโปรแกรม Zoom แถมให้เปิดกล้องอีกต่างหาก หน้าก็ยังสด ทำยังไงล่ะครับทีนี้ ทางแก้ครับ คือโปรแกรม Zoom เนี่ยเขาจะมีฟีเจอร์ช่วยปรับผิวให้เนียนโดยอัตโนมัติ โดยให้เข้าไปตั้งค่าที่วิดีโอและกดติ๊ก Touch up my appearance นั่นแหละครับ แค่นี้คุณก็สามารถปรับความเนียนในโปรแกรมได้เลย จากหน้าพังๆก็จะกลายเป็นหน้าปังๆทันที เอาล่ะมาถึง trick ที่มีประโยชน์กับการทำงานแบบจริงจังกันบ้างครับ นั่นก็คือ trick ที่ ห้า การควบคุม share screen โดย Zoom นะจะมีฟังก์ชันที่ทำให้ host หรือคนสร้างห้องนะครับสามารถควบคุมระเบียบการแชร์หน้าจอได้อย่างอิสระ จะได้ไม่สับสนนะครับเวลาแชร์ซ้ำซ้อนกัน ซึ่งก็จะมีตัวเลือกที่ share screen นะครับคลิกแล้วไปต่อที่ Advanced Sharing Option นะครับ จากนั้น host ก็เลือกได้เลยนะครับ โดยในช่องแรกนี่ก็จะเป็นตัวเลือกการควบคุมแบ่ง สอง ตัวเลือกใหญ่ๆ ก็คือการประชุมนี้สามารถแชร์หน้าจอได้ทีละคน หรือการประชุมนี้สามารถแชร์หน้าจอได้พร้อมกัน แต่คุณจะเห็น สอง จอพร้อมกันได้ก็ต่อเมื่อใช้มอนิเตอร์หรือว่าอุปกรณ์ต่อจอเพิ่มเติมนะครับ และอีกช่องถัดไปนะครับเป็นตัวเลือกว่าใครสามารถแชร์หน้าจอได้บ้าง ถ้าเกิดว่าเราปรับเป็นการแชร์หน้าจอทีละคนนะครับโดยจะแบ่งเป็น host เท่านั้นที่แชร์ได้หรือว่าทุกคนก็สามารถแชร์ได้หมด ส่วนช่องสุดท้ายนะครับคือใครสามารถที่จะแทรกการแชร์หน้าจอระหว่างที่คนอื่นแชร์อยู่ได้ ซึ่งก็จะมีตัวเลือก สอง อันเช่นกันนะครับก็คือจะมีแค่ host เท่านั้นที่มีสิทธิ์ในการแชร์แทรกเข้ามา หรือว่าทุกคนสามารถแชร์แทรกได้หมดเลยนะครับแต่ว่ามันก็จะสับสนหน่อยๆนะครับวุ่นวายนิดนึง หน้าที่ host ก็แค่ปรับแต่งให้เป็นระเบียบมากยิ่งขึ้นจะได้ไม่วุ่นวายนั่นเองครับ มาถึง trick ที่ หก นะครับซ่อนผู้ร่วมประชุมที่ไม่เปิดวิดีโอ ในมุมมองแกลเลอรี่นะครับเราจะเห็นผู้ร่วมประชุมอยู่หลายคนด้วยกันนะบางคนเปิดกล้องบางคนก็ไม่เปิด ซึ่งอาจทำให้เราสับสนนะครับระหว่างการสื่อสารว่าต้องโฟกัสที่คนไหน และใครกันแน่ที่เป็นผู้พูดหรือว่าผู้ฟัง ดังนั้นวิธีนี้นะก็จะสามารถทำให้เราจดจ่อกับคนที่ต้องการโฟกัสได้นั่นเอง โดยเข้าไปที่ Video Setting นะครับ จากนั้นเลือก Hide Non Video Participant เพื่อซ่อนมุมมองคนที่ไม่ได้เปิดวิดีโอ แค่นี้ครับ ใครที่ไม่ได้เปิดวิดีโอคุยอยู่เป็นแค่ผู้ฟังเฉยๆ ก็จะหายไปจากหน้าจอของเราทันที ต่อไป trick ที่ เจ็ด บันทึกวิดีโอระหว่างประชุม หากการประชุมนั้นเป็นการประชุมที่มีข้อมูลเยอะมากนะครับ แล้วกลัวว่าจะพลาดเนื้อหาสำคัญไป เราก็สามารถบันทึกการประชุมไว้ได้นะครับ แค่กดที่ Record หรือถ้าไม่ได้เป็น host ก็สามารถแจ้ง host เพื่อขออนุญาตได้ โดยไฟล์ที่บันทึกไว้เนี่ยก็จะไปจัดเก็บอยู่ที่บนคอมพิวเตอร์ของเราโดยอัตโนมัติ อยู่ในโฟลเดอร์ที่เราเซตตั้งค่าเอาไว้นะครับ และมีการตั้งโฟลเดอร์วันที่ที่ Record เอาไว้ให้พร้อมนะสะดวกมากๆเลยทีเดียว ครบ เจ็ด trick แล้วนะครับ ก็หวังว่า trick เหล่านี้จะมีประโยชน์กับผู้ใช้งาน Zoom ทุกคน สำหรับวันนี้นะครับผมและเหล่าแอดมิน Thaiware ขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งให้เราด้วย ขอบคุณครับ